สวัสดี ฉันชื่อแฮร์รี่ ฉันถูกตำรวจจับกุม และพ่อของฉันก็เป็นหนึ่งในตำรวจคนที่เข้าจับกุมฉัน แม่ทิ้งเราไปตอนฉันอายุได้ 5 ขวบ และฉันก็ไม่ได้พบเธอมากเท่าไหร่ตั้งแต่นั้นมา ตอนนี้ฉันอายุ 16 แล้ว และตลอดเวลาฉันก็อาศัยอยู่กับพ่อ เขาเป็นตำรวจและทำหน้าที่ได้ดีมาก ฉันเคยภูมิใจมากที่ได้บอกพ่อของฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อตอนที่ยังเป็นเด็ก แต่ฉันก็ตระหนักได้ว่ามันไม่ได้เจ๋งอย่างที่ฉันคิดว่ามันควรจะเป็น เขามักจะกลับบ้านดึกเสมอแล้วก็ดูแต่ทีวี ทุกครั้งที่ฉันพยายามพูดคุยกับเขา เขาก็มักไม่ค่อยตอบ เขามักจะพูดอยู่แค่สองคำอย่าง "อืม โอเค" แค่นั้นแหละ และถ้าฉันขอให้เขาช่วยสอนการบ้านนิดๆหน่อยๆ เขาจะพูดว่าหาคำตอบด้วยตัวเองสิ พ่อเหนื่อยแล้ว ตอนอายุ 15 ฉันเริ่มหยุดพูดกับเขา เพราะไม่รู้ว่าคุยไปทำไม เขาเองก็ไม่สนใจเท่าไหร่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตฉันบ้าง แต่แน่นอนมันก็มีข้อดีอยู่ ตรงที่ฉันสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่ฉันต้องการ เพราะเขาไม่เคยอยู่บ้าน ฉันสามารถชวนเพื่อนๆมาบ้าน หรือออกไปเที่ยวกับพวกเขาได้ตลอดเวลา เมื่อเร็วๆนี้เจสันเพื่อนของฉันเพิ่งได้ใบขับขี่มา และพ่อแม่ของเขาซื้อรถมือสองให้ เราอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ มันจึงเป็นเรื่องที่เจ๋งมากที่มีรถ ตอนนี้เราไม่ต้องเดินไปไหนมาไหนอีกแล้ว ถ้าเราอยากได้เบอร์เกอร์หรืออะไรสักอย่าง ก็แค่ขับรถไป 5 นาที แทนที่จะเดินถึง 20-30 นาที พวกเราทั้ง 4 สามารถออกไปเที่ยวด้วยกันด้วยรถคันนี้ได้มากเท่าที่ต้องการ ฟังเพลงและซ่อนตัวจากความหนาวเย็นในฤดูหนาว เรารักรถคันนี้ ฉันเองก็พอจะขับรถได้บ้างแล้วนิดหน่อย แต่ก็เป็นแถวนอกเมืองนะ เราเคยชินกับความจริงที่ว่าเราไม่เคยเจอปัญหาใดๆ ตอนที่เราเริ่มทำอะไรที่มันมากไปหน่อย เราจะเปิดหน้าต่างและเร่งความเร็วอย่างรวดเร็ว ยื่นหัวออกไปนอกหน้าต่าง และแม้แต่แลบลิ้นออกมาราวกับน้องหมา เรามีถนนหลักสายยาวในเมืองของเรา ที่เป็นเส้นตรงตัดผ่านออกไปจนถึงนอกเมือง มันตรงและราบเรียบอย่างไม่น่าเชื่อ และแทบจะไม่มีรถยนต์คันอื่นขับออกมาตอนกลางคืน คุณคงรู้ใช่ไหมว่าฉันคิดจะทำอะไร ครั้งหนึ่งเจสันขับรถผ่านมันไปด้วยความเร็วสูงสุด และมันยอดเยี่ยมจริง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตอนที่เราเปิดเพลงที่ชอบ เราตะโกนและโห่ร้องตลอดทางที่เราขับรถผ่านไป และฉันขอร้องเจสันให้ฉันได้ขับมันด้วยตัวเองสักคืนหนึ่ง ท้ายที่สุดหลังการขอร้องเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ในที่สุดเขาก็พูดว่าได้ แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยอยากให้ฉันทำก็ตาม เราขับรถออกนอกเมือง และฉันก็ได้เป็นคนขับ หัวใจของฉันสูบฉีด ฉันสตาร์ทรถ และในไม่ช้าเราก็ได้ขับรถด้วยความเร็วเต็มกำลัง หน้าต่างถูกเปิดออกเมื่อได้สัมผัสถึงสายลม และพวกเราตะโกนกันอย่างที่เคยทำ แม้ว่าเจสันจะรู้สึกหวั่นๆอยู่พักหนึ่ง แต่จากนั้นก็เริ่มสนุกกับการนั่งรถในครั้งนี้ ทันใดนั้นในอีกฝั่งหนึ่งของถนน มีรถตำรวจ เราขับสวนมันไป แต่แล้วเราก็ได้ยินเสียงไซเรน และเห็นไฟตำรวจตามอยู่ด้านหลังเรา ฉันสติแตกและเริ่มชะลอความเร็วลง เจสันรู้สึกประหม่ามาก เขาพูดว่านั่นนายกำลังทำอะไรน่ะ อย่าลดความเร็วลงนะ นายหมายความว่ายังไง อย่าลดความเร็วลง ฉันถาม เจสันกล่าวต่อ ถ้าพ่อแม่ของฉันรู้เรื่องนี้ พวกเขาจะยึดรถของฉันไป และฉันก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน ขับต่อไป ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันพยายามพูดว่านี่มันไร้เหตุผลอย่างสิ้นเชิง และเราอาจจะมีปัญหามากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้านั่นเป็นพ่อของฉัน แต่เจสันและคนอื่นๆก็ตะโกนอย่างต่อเนื่อง ขับต่อไป ดังนั้นฉันจึงเร่งความเร็วและเลี้ยวรถของเราไปยังถนนสายเล็กๆ สายหนึ่ง และจากนั้นฉันก็ลดความเร็วลง เพราะมีรถยนต์จำนวนมากจอดอยู่ เจสันกระวนกระวายอีกครั้งและพูดว่าเพื่อนลงมาจากรถแล้วให้ฉันขับแทน ฉันทำตามสิ่งที่เขาบอก เราลงจากรถเพื่อเปลี่ยนที่นั่งกัน พวกเราทุกคนกลัว และเราก็รู้ว่าเรากำลังทำอะไรที่โง่จริง ๆ แต่เราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมรับมัน ฉันคิดว่าคุณเองก็รู้อยู่แล้วว่าการหลบหนีที่กล้าหาญของเรามันไม่ได้ผล ในที่สุดรถตำรวจก็จอดอยู่ที่ข้างหลังพวกเรา และตำรวจสองคนก็ออกมาจากรถ แน่นอนหนึ่งในนั้นคือพ่อของฉันเอง เขามองมาที่ฉัน และฉันก็มองเขา ฉันเห็นความโกรธในดวงตาของเขา แม้ว่าเขาจะพยายามสงบสติอารมณ์ก็ตาม ในช่วงขณะหนึ่งเราก็ได้แต่จ้องมองกันอยู่อย่างนั้น โดยไม่มีใครพูดอะไร ฉันเริ่ม พ่อครับ ผมอธิบายได้ เราถูกสั่งให้รอในรถ แต่หน้าต่างของเราเปิดอยู่ ดังนั้นเราจึงได้ยินเสียงพวกเขาพูดกัน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งบอกว่า เอาน่า พวกเขายังเด็กอยู่ แค่ตักเตือนไม่ให้พวกเขาทำมันอีกก็พอ แต่พ่อของฉันกลับพูดว่า พวกเขาต้องเรียนรู้ความรับผิดชอบ ดังนั้นพ่อแม่ของเพื่อนๆของฉันทุกคนจึงถูกโทรหา พ่อแม่ของเจสันยึดรถไปจากเขา ขณะเดียวกันเราก็ได้รับตั๋วตักเตือนเรื่องความเร็ว และเราถูกตัดสินให้ไปบริการชุมชนหลายชั่วโมง ในแต่ละครั้งเราต้องทำความสะอาดสวนสาธารณะและอะไรทำนองนั้น ฉันขอโทษเจสัน และต่อมาเราก็พากันหัวเราะกับมัน ส่วนข้อหาที่ว่าเราพยายามขับรถหนีนั้นถูกมองข้ามไป เพราะนี่ถือว่าเป็นความผิดครั้งแรกของเรา แต่มันกลับสร้างความน่าอึดอัดกับพ่อฉันมาก เขาไม่ยอมปล่อยให้ฉันไปไหน และเฝ้าจับตาดูฉันมากกว่าปกติ เช่นจาก 100%กลายเป็น 150%ฉันโกรธเขาและไม่แม้แต่จะทักทายสวัสดีกับเขา นี่มันแย่กว่าที่เคยเป็นมาซะอีก เย็นวันหนึ่งเมื่อเขาเลิกงาน เขามาที่ห้องของฉันและพูดว่า แต่งตัวซะ เราจะไปข้างนอกกัน ฉันถามว่าทำไม แต่เขาไม่ตอบ ฉันกลัวสิ่งที่เขากำลังจะทำต่อไป แต่ฉันไม่สามารถโต้เถียง หรือแม้แต่พยายามจะโต้เถียงเพราะใบหน้าของเขาดูจริงจังมาก ฉันแต่งตัวและนั่งรถไปกับเขา เราขับรถไปเงียบๆ ด้วยปราศจากคำพูดใดๆ และนี่มันทำให้ฉันรู้สึกประหม่ามากขึ้นไปอีก ทันใดนั้นเราก็จอดที่ร้านเบอร์เกอร์ เราเข้าไปข้างใน และเขาถามฉันว่าอยากกินอะไร ฉันรู้สึกประหลาดใจมาก เราสั่งเบอร์เกอร์และเริ่มกินกัน หลังจากความเงียบอันน่าอึดอัดอันยาวนาน พ่อของฉันก็พูดขึ้นว่า อย่าทำอย่างนั้นอีกนะ ฉันพยักหน้ารับ แล้วหลังจากความเงียบอีกช่วงหนึ่งผ่านไป เขาก็ถามว่าลูกเป็นไงบ้าง ฉันมองเขาแล้วพูดว่าก็ดีครับ หลังจากนั้นก็เงียบกันต่ออีก ฉันก็เลยเริ่มพูดอีกครั้ง ฉันเล่าให้เขาฟังทั้งหมดเกี่ยวกับการบริการชุมชน และปัญหาที่เพื่อนของฉันเจอ จากนั้นก็พูดถึงเรื่องโรงเรียนและทุกอย่างที่ฉันคิดได้ เขาถามถึงบางเรื่องเป็นบางครั้ง แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะแค่ฟัง หลังจากนั้นฉันก็ถามเขากลับว่า และพ่อล่ะครับเป็นยังไงบ้าง เขายิ้มครู่หนึ่งแล้วจึงเล่าเรื่องตลกหลายเรื่องจากงานของเขาให้ฟัง เราขับรถกลับบ้าน มันเกิดความเงียบอีกครั้ง เขาพูดว่าวันหลังออกมาด้วยกันแบบนี้อีกนะ และฉันก็ตอบตกลง และฉันคิดว่านั่นเป็นตอนจบของเรื่องนี้ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ให้ฉันออกไปเที่ยวอีกครั้ง แต่ฉันไม่ได้อิสระอย่างที่เคยเป็น และตอนนี้เราพูดคุยกันแล้ว เขาเล่าเรื่องของเขาให้ฉันฟัง และฉันก็เล่าเรื่องให้เขาฟังเหมือนกัน ด้วยวิธีแปลกๆ การขับรถโดยประมาทของเราทำให้ฉันและพ่อได้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น แต่ใช่ ฉันจะไม่ทำเช่นนั้นอีก คุณล่ะ เคยมีปัญหากับตำรวจหรือไม่ ช่วยเล่าเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ และอย่าขับเร็วเกินไปล่ะ มันจะทำให้คุณเดือดร้อน